เราไปเก็บเห็ดมานะ อะไร โอ้โห เจอเห็ดเจออะไร โอ้โห มะเขือเหลือง โอ้ยเงาะ หลัง อ้าว เงาะมันยังไม่สุกเลย เฮ้ย
ไปดูก่อน
โอ้ย เงาะยังไม่สุกเต็มต้นเลยพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวถ้าเงาะสุกเดี๋ยวเราจะมาอีกเนาะ โอ้ย
เราจะกินคาต้นเลยตอนมันสุกเนี่ย
โอ้ย โอ้
อีกเดือนหนึ่งเขาบอกอีกเดือนหนึ่งนะคุณผู้ชม
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ซ้อมไว้อีกเดือนหนึ่งค่อยมากิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เต็มเลยพี่น้องเงาะ ดูสวยๆทั้งนั้นเลย กำลังเขียวค่ะกำลังเขียวเด้อค่ะ จ้ะ
เดินก็ชนนะไม่หลบเนี่ยนะ
ป้าทุกคน เสือ
เลยนะ
เสือเราเห็นเงาะสุก
ฮะ ไหน มีกี่ลูก
มีลูกเดียว
อ้าวจริงเหรอ
นี่นี่นู่นนู่นเงาะสุกอุ้ย
อ้าวเป็นไปได้ยังไงอ่ะมีสุกหนึ่งลูกนู่น
นู่น ป้าแตนเงาะสุกลูกหนึ่ง
เอาละเอาละเงาะเขาตกใจมันจะร่วงหมดแล้ว
มันมายังไงเนี่ย ลูกเดียว
นี่ไงเสือ
ป่าเงาะที่เรามาขึ้น
เสือ
ทั้งเกาะนี้
เสือนี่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 
อ๋ออันนี้ถึงพื้นเลยนี่
นี่เงาะสุกเงาะสุก
อย่าไปจับหมากนะ
นี่นะ
เดี๋ยวมันจะร่วง
เออ
อ๋อ
แต่ก่อนมันดอกสวไปจับหมากปั๊บหมากมันหายหมดเลย แสดงว่าดินแถวนี้อากาศดีนะมันไม่ร้อนเนาะ
เอ๊ะดินดีหรืออากาศดีตกลง
เราเห็นเงาะสุกสองลูกแล้ว
แล้วดินกับอากาศมันดีหมดใช่ไหมสรุปแล้วนะ
นะคะ ปาดป้าแตน
ฮะ ไป
มะไฟ
ว้า
โอ้แม่เจ้า
มาไฟต้นนั้นที่เรามาครั้งก่อน
ขนาดมันล้มไปแล้วครึ่งหนึ่งนะเนี่ย
จำได้ไหม FC ยังจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า
โอ้คราวที่แล้วเนาะที่มา
เอามีน้ำมันบ่
เงาะ
ทอดผ้าป่า
เอาผักอีเลิศไปกินแน่นี่
หมอเขาไปปลูกกันนี่
ช้อนไปปลูกแน่ บ่ได้
อ๋อ
อุ้ย
แพงเลยเพิ่นบ่ได้แพง
ผักอีเลิศ
นี่ไง
ช้อนแน่นี่งามๆ
นี่ก็ตำบักหุ่ง
ใบชะพูใช่ไหม
กินกับส้มตำ
ใบชะพูบอก
ป้าดาถ้ามือเย็นต้องดึงกลับด้วยนะ
กินกับลาบ
ช้อนไปปลูกแน่เด้อ
ขากลับเราค่อยดึงกลับเรามากินมะไฟก่อน
ปะดา ใบชะพูใบชะพู
นี่
ใบสะพู
โอ้โหผักอีเลิศ
กินกับลาบอร่อยแซ่บๆ
กินกับ ไส้กรอก
โอ้โห
กับส้มตำก็อร่อยกับเมี่ยงคำ
ส้มตำก็อร่อยกับเมี่ยง
นะฮะดูปะดา
แล้วก็แหนมทอดน่ะ
แหนม
กินกับแหนมทอดเนี่ย
แหนมเนือง
ปาด FC มาไฟ
เป็นดงเลย
มันบ่ตึงมันดกหลาย
ปาด
อ๋อ
มันดกอะไรมาตึง
เราต้องไปหาแสงถ่ายก่อน
ถ่ายเราดู
โชคแล้ว
โอ้โห
อันนี้คือที่ มันล้มตอนนั้นเนาะ
ใช่
นะฮะมันก็เลยล้มไปแล้วต้นหนึ่งนะฮะ
เสือ เสือเร็วไปเร็วเร็วเร็ว
มันบ่ตึงมันสุก
ครั้งก่อนเรามามันยังเขียว
ปาด
ครั้งนี้เรามามันสุก กินได้
โอ้โห
มันดกมัน
โพดมันเลยบ่ตึง
ดกเกินไปมันเลยไม่ตึง
กินใต้ต้นเลยนะ FC
ไม่ตึงคือ
กินใต้ต้นเลย
มันไม่ดึงไม่ตึงมันไม่อ้วน
เก็บเอาเก็บเอาลูกเก็บเอาเป็น
มันไม่อ้วนท้วนไม่
มันจ่อย
มากอ่ะ
สมบูรณ์ไม่สวยเท่าไหร่เพราะมันดกเกินไปนะฮะ
เห็นบ่ หาเดหาเดได้อยู่นี่
มันก็แย่งอาหารกันกินเนาะคุณผู้ชมเนาะ
เดี๋ยว
ไม่แซ่บนะไม่เปรี้ยว
มันจะเปลี่ยนหมากเขาเก็บเอา
เอาไม่เปรี้ยวเลย
ว่าบ่ได้เอาถุงมาเนาะ
เฮ้ยหนูมีถุง
ได้แต่ว่าถุง
ไม่ได้เอาตะกร้ามา
ไปเอาไป
เราพก
เรา
เดี๋ยว นี่บอกไม่มีถุง
รอบคอบนะป้าแต่รอบคอบกว่าเราเยอะนะฮะ
เขาบ่ได้แพงเลย
พกถุงทุกคน
ยายเฒ่าบ่ได้แพงเด้อ
ไม่มีถุงห้ามกิน
ไม่เป็นไรเราจะถือไปเป็นพวง
เย็นบ่
ฮะ
ยายเฒ่าบ่ได้แพงเก็บเอา
ป้าแตนพกถุงมาด้วย
ชิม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 
ชิมชิมชิมบนต้นเลย
คุณยายบอกไม่เอา
อันนี้โลละกี่บาทเนี่ยแม่คำน้อย
ไหนไหนใครมีถุงป้าบ่
ในเมื่อคุณยายบอกไม่แพงจัดไป
อันนี้โลละจักบาท
โอ้โห
บ่
เราไม่ได้เอาถุงมาถุงเต็มตะกร้า
ขาย เอาถุงมาเก็บเอาให้เอามันเด้อ
ไปเลย ไม่มีถุงเลยตอนนี้
นี่ดูเนื้อดูเนื้อ
เก็บยังไงเก็บพวงนี่บ่แม่
เก็บเอาไผเอามัน
เด้อ
เก็บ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 
นี่ลูกใหญ่มันร่วงหล่นแล้ว
เลือกลูกออกมันบ่ตึงมันขึ้น
เก็บตามต้นเลยนี่ต้นมะไฟเพิ่งเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะ FC
เขาเอาตัวอันตึงๆนะ
แม่นบอกตึงๆพี่น้อง
จ้ะ
ไม่เปรี้ยวเลย
มันดกมันได้บ่ตึงปี
อร่อยอร่อยไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ทุกปียายเฒ่าขึ้นขายได้นี่แล้วขึ้นเองนี่นี่
ไม่เปรี้ยวเลยคุณผู้ชม
บอก
ยายเฒ่าขึ้นขายทุกปี
พวกเราถึงขายเลย 87น่ะ
FC เก็บกินจากต้นเลยพี่น้อง
87แล้วบ่ได้ย่านกกไม้เด้อ
อ๋อ
เก็บกินจากต้นสดๆเลย
อยู่ในคลิปเล่านั่นยังขึ้นกกไม้เสืออยู่นี่
อืม
เราเก่งยังมาย้ายอันนี้น่ะ
ไม่ใหญ่ข่อยยังขึ้นกกใหม่อยู่
เอาถุงไม่ใช่ของป้าไป
แล้วส่วนนะคะใครไม่มีถุงไม่ได้กินนะคะทุกคน
โอ้นี่ไงนี่ไงลูกใหญ่เสือต้องเอาลูกใหญ่ๆ
นี่
เก็บลูกใหญ่มาเก็บลูกใหญ่มา
เสือต้องเก็บลูกใหญ่ๆเด้อ
มันจะมีในหนึ่งพวงมันจะมีลูกใหญ่แฝงตัวอยู่นี่นี่นี่โอ้ข้างบนเต็มเลยนี่
มีลูกใหญ่
นี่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 
นี่ นี่
นี่
เอามันจะร่วงแล้วนี่
จะร่วงแล้วมันบ่อันมันทุกปีแล้ว
ฮะ
อ๋อ
ขาย
ไอ้ผู้อยากถือกล่องสองขา
เดี๋ยวให้ชิมลูกใหญ่
แล้วมันตึงปีนี้
สามขา
เดี๋ยวให้ชิมลูกใหญ่
แล้วบ่ได้ขาย
โอ้ยเขาอยาก
เลย
มันบ่ตึงแล้วบ่ได้ขาย
นี่แม่นี่แม่เสือ
นี่นี่นี่เสือเสือ
ให้ปูกินหน่อยสิเสือ
นี่
มันบ่ตึงเลยเด้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปอกให้ปุ๊กิน
นี่ไงนี่ไง
เออปอก
ปอกให้หน่อยหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มากล้องมากล้องมา
เออกล้องมากล้องมา
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้อนให้ปุ๊กิน
นี่ไง หวาน
เออ
เพราะว่าปุ๊ถ่ายคลิปอยู่
อยู่นี่
เออผู้ถือสามกล้อง
ให้ป้าแตนด้วยนะ
ตึงยังว่าเรียก
จ้ะอันนี้เราจะทำงี้เลยนะ
มือ
อ่ะปุ๊ปุ๊ปุ๊ เสือเสือ
โอ้เอาหมวกโต มันรีบยังว่า
เฮ้ย
มันโดกโพด
อ่ะ ครับ
หวานหวานหวาน
เออนั่นแหละปุ๊อาปากอาปากอาปาก
เอาปุ๊บไป ต้นมันโดกโพดมันเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ดกโพดก็มันดกโพด
มันดกเกินไปค่ะ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บไหม
เออมันไม่เปรี้ยวเลย
โอ้ย
แซ่บเป็นแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไม่คือตอนนี้ปุ๊เขาน้ำลายไหลเราต้องให้ซื้อไปเขาก่อน
มันไม่เปรี้ยว
โอเค แซ่บแซ่บ เรียกออกมากินเด้อกินอะไรได้มา
อ้าวพอแล้ว
พ่ออะไรแม่
โอ้ยนี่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 เสือเสือนี่
เออนั่นแหละ
โอ้โหนี่นี่
ตีนมีบ่นี่
ปุ๊บอกอันนั้นแหละ
โอ้มีอยู่นี่จังสี่ก็ได้
มี
เดี๋ยว
อุ้ยอันนี้เนื้อสวยมากเลย
โอ้ยโอ้อันนี้รู้ตัวสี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 
แล้วลูกใหญ่ โอ้ ยนึกว่าเชื้อยัง
สีแฉก
สี
ของเลือกเลย
มันหวานอยู่เด้
โอ้ย
ใครไม่มีถุงไม่ได้เลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแบบ
ได้เลยค่ะพี่ป้าคนเดียวค่ะ
บ่รอบคอบคือป้าเนาะ
นี่คอยผู้เดียวบาทโอ้ยปันใจหลับนะ
ไม่มีถุงกันเลยพี่น้อง
ไม่รอบคอบคือป้าเลย
เนี่ยค่ะ ความหมายหนึ่งคือเราความหมายหนึ่งคือเราหวังมาเอาแล้วค่ะ
ป๊าดดูเนื้อ
เสือ เสือ
ดูเนื้อนะฮะเนื้อสวยมากคุณผู้ชม
ไม่มีรถใส่เนาะ
เสือ
ไม่มีรถใส่จ้ะ
ไม่มีถุงใส่กระเป๋า
ไม่มีรถใส่เลย
อุ้ยป้าได้แล้วป้าได้แล้วเต็มถุง
โอ้ยมันมีอยู่เด้
อือหือ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย
นี่เรามานี่เราเอาอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย
เอาอย่างเดียวตัว
ฮ่า
มันบ่อึดเนาะ
ฮ่าดิ
เดี๋ยว
เอาอย่างเดียวเลย
ดูตรงนู้นก่อน
พออีเลิศก็เอาได้บาทนี่
ยังอยากกินอีกเลย
เอา
อร่อยอร่อยเนื้อหวานมาก
แพง
ไปปลูกให้อีเลิศนะฮะเวลาออมเขียดออมหอยออมอย่าง
ดูทุกคน
อืม
เราใจดีเรา
อย่างน้อยเรากินให้อิ่มก็พอเราไม่มี
ดูทุกคนก็อร่อยกันหมด
แพง
ถุงใส่ได้เราใจดี
อร่อยอร่อย
อืม
เราไม่มีถุงใส่เราก็กินให้อิ่มก็พอ
เล่า
ยาย
ฝนลงเลยจ้ะ
อืม
คุณยายแกใจดีเอาง่ายๆเลยเราอุ้มยายกลับจำปาดงเลยทุกอย่างมันต้องไม่เป็นไรลูกหลานมันจะเอามาให้ฝากยายเพื่อนนะเราก็กินกับเพื่อนเลยทีเดียว
อืม
78
อุ้มแกกลับเลยบอก
87 ปีติ
คุณยายแข็ง
มา
87 ปีแล้ว
แรงมาก
ไฟ
อุ้มยายกันไปเลย ไปที่นาแล้วก็ลูกหลานก็จะเอาของมาให้เอานี่มาให้เอานี่มาให้เอาหมากเงาะหมาก
อ๋อลืมดูข้างบนดูดิ
มันเอา
อืม
มะไฟมา
บ่ถึง
ดู
ให้จบเลย
เอาเนี้ยเอาปิดเอาเนี้ย
อ
โอื้ย ดูนะคุณผู้
ม
มันกี่ทุกทางนู่น
ชม
บ่ได้
นะ
ลูกใหญ่กินไหมปิด
นู่น
โอ้พ่ออะไรแม่
เอา เจ้านี้มันหน่อย
มันหลายแล้ว
มันหน่อย
มันน้อยบ่
โอ้นะ
มันหน่อยมัน
อ่ะ
ตั้งแต่พื้นเอาง่ายๆเนาะ
น้อย
เออใช่
นะลูกตั้งแต่ติดพื้นนะฮะ
เออ
นี่มันหล่นหมดนะลูกใหญ่มันน่ะ
ทำไมมันดกอย่างนี้เนี่ย
มัน
เออ
เกินไป
คันแม่นมันน่ะนั่น
ใหญ่ๆมันหล่นหมดเลยเนาะ
เนาะ
แมงค่ะมันตึงอยู่โอ้
แต่มันตึงเขาได้เงินหลายได้เท่าไพ่ไป
ย มันหักขอบ
มันดกเกิน
ขาย
ตอนนั้นน่ะมันหักขอบ
ไปลูกก็เลยไม่
เท่าไพ่ไป
เออ
ค่อยโตเนาะเสียดาย
ขายอ้อมบ้านผู้นี้นี่แม่
แมงค่ะ
ป้าแตน ยายนี่น่ะ
สมัยตะกี้นะค่ะ
เดี๋ยวนี่ละ
เดี๋ยวนี้
ปีกายนี่ละ
ให้ไปขายออกมาเลย
ไพ่ไปขายเลย
แล้วคืนเองเลยบ่
แล้วคืนเองลูกหลานให้กับพ่อฟังเขามาถ่ายคลิปแล้วลงคนด่าประจันลูกหลานเรา ลูกหลานบ้านเก่าขอนแก่นหายตก
อ่า
เออ
ตายลงหันเฮ็ดแนวใดยังมีผู้เดียวเท่านั้นสั่นเขาว่า
อ๋อเมื่อก่อน
ตาย
อืม
แกเป็นคนขอนแก่นใช่ไหม
เบิดแล้วน้องอายแล้วน่ะ
เออ
อยู่ขอนแก่น
แล้วแกก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่
เออ
ญาติ
แม่ก็มาอยู่น้ำเพิ่นล่ะก็จะได้มาแต่งงานอยู่บ้านนี่ล่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยขึ้นเด้อ
ที่แรกแม่อยู่บ้านพุ่นมายามเพิ่น
คือจะได้ไม่ค่ำอยู่จะขึ้นเท่าไหร่นี่ฮะ
โอ้โอ้
จะขึ้นจริงๆเหรอ
จะหาขึ้นไร
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่
มันจะขวนมันทำไมค่ำมันจะซื้อเรื่องนี่
บ่ความดอก
เขาใช้เออลืมสังเกตเขาใช้ไม้ค้ำไว้นะ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นได้อยู่เพิ่มน้ำหนักกว่าจ้ะ
อ้าวเขาพร้อมเขาจะขึ้น
นี่เขาค้ำไม้ไว้
ขึ้นไปไหม ไป
ป้าดป้าดา
นี่
ด้วย
จะขึ้น
ค้ำอยู่นี่เนาะ
มา ด้วยไป
อ่ะป้าแตนขึ้นแล้วตอนนี้
ป้าตัวเบากว่าต้องข้างเขาจะพ่นจะหายทุกเจ้าล่ะ
ปลาตัวเบากว่า
ไม่ให้คอยดอก
ห้ามแม่ห้าม
ด้วย
อย่าป้าแตนอย่าขึ้นอย่า
ขึ้นเลยขึ้นเลย
บ่ลงดอกบ่ลง
อย่าขึ้นอย่าขึ้น
ลุงบอกว่าเดี๋ยวบ่ห้าม
ดอกบ่ลง
เออ
เออ
ขึ้นเลย ห้ามแน่เด้อ
ป้าอย่าขึ้นเลยป้า
ขึ้นเลย ป้าอย่าขึ้นป้า
ขอร้อง
รอป้าลุงไม่ขึ้นป้า
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เออ
โอ้โห
เออ
เราอยู่ที่สูงมาก
วู
ป้าเอาแขน้ ภาพช่องเจ้างาม
มาดา
ขนาดแค่แล้วไม่ไงล่ะให้ยังไงวะ
มาดา
นี่ภาพช่องเจ้างาม
โอ้ยแซ่บ
แซ่บอยู่เลยเนาะ
เออนั่นแหละ
ยูทูบเบอร์จะได้ภาพสวย
เออ
ไม่ได้ห่วงความปลอดภัยเขาเลย ไงลองลงมาให้เรียบร้อยเลย
นี่จะผู้อยากได้ภาพบ่
โอ้มันใหญ่หลายทั้งเทิง
เอาเลยลูกเอาเลย
โอ้ยไม่ใหญ่มันรวมหลาย
นี่แต่มันสิโลนทีมนะยายเราบ่ได้ขายแล้วบ่
อืม ปาดพี่น้อง
ปลาถุงมาปลา ถุงมาเก็บมาจะได้ถุงน่ะ
อืม นี่
เก็บเอาเลย
ปลาดาแล้วเอาถุงมาให้เพิ่นแล้ว
เพราะว่ามันบ่มีลูกตึง
มัน
อ่ะ
เห็นท้องฟ้าและกะมันเห็นปลาและกะมันเห็นหมักไฟ
อะไรมันบ่มีเลยอันรีบๆ
มันไม่เห็นป่าเลยบอก
เออ
มันบ่เห็นปลา
ปาด งาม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 
ไม่เห็นฉันเลย
มันย้อนแสงมันย้อนแสงมันบ่มีได้อัน
เออ
ลุงเท่านี้มัน
รีบๆ
อุ้ยต้องมาทางนี้ปุ๊มาทางนี้ปุ๊
นวลใหญ่
มาทางนี้
มาทางนี้
โอ้โห
ทางนี้ไม่ย้อน
ต้นกล้วยต้นกล้วย
เออเออ
ลูกใหญ่มาก
อืม
เก็บเอาเลย
โอ้
ป้าต้องหันหน้ามาทางนี้
ป้าหันหน้าไปทางนี้
มันจะไม่ย้อนแสง
ปุ๊มาทางนี้ไม่ย้อน
บอกให้หมุนหน้าหมุนหลังแล้วบัดนี้โตนี่โตที่ตกนี่ละ
เออเออ
ตัวที่โต๊ะนี่นะ
โอ้ต้องขึ้นไปอีก ได้หรือยัง
เออ
ได้ฟิลหรือยัง
ไม่ปุ๊มาทางนี้
ตัวนี้ละตัวที่โต๊ะ
ป้าดา
มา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 
นี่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 
ป้าตกลงหันป้าดาใหญ่กว่าหมู่เด้อป้าดาผิดเด้อ
อ่ะ
ไม่ละ
นี่นะคะ FC อ่ะ
เจ้าผิดได้อเจ้าใหญ่กว่าหมู่
สำหรับคลิปนี้สวัสดี